โอ้ยแล้วเนาะ มาฮอดบ่ทันได้เฮ็ดมีหยัง มีงานให้เฮ็ดอีกแล้ว เอ้ยเนาะ หมดทางไปครับปานนี้ ถ้ารถมาดึงอย่างเดียวครับ ตีงบ่ได้เลยครับแฮ่งตีงแฮ่งสิลงกว่าเก่า แล่นมาดีๆหายโตลงไปอยู่ในขี้ตมได้เสยครับ โอ้ยเนาะ ต้องเทิงท่ารถมาดึงอย่างเดียวครับ ลักษณะนี้ บ่ห่านดีครับแฮ่งดีแฮ่งสิลงแฮงกว่าเก่าลองเบิ่งแล้วหน่อยหนึ่ง เว้ยเนาะ ครับส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวท่ารถมาดึงก่อน